โอ้ยจอดรถไว้กลางทุ่งพุ่นเด้อ วันนี้บ้านกลางทุ่งเอาชมวิวเพิ่นจังหน่อย ภูเขาอยู่ไกลอยู่ดอกโอ้ไกลๆพุ่น ทิวภูเขา นะโล่ง โล่ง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  นี่คือภาพปกติ กลางทุ่งนา นี่คือกลางทุ่งบ้านกลางทุ่งเลย นะ แดดบ่แจ่มบันไดมันนี่อากาศเป็นใจ อ่าถ้ามองใกล้ๆมีสระน้ำ อืมบรรยากาศบรรยากาศสวนบรรยากาศสวน อืม บรรยากาศสวนนี่ เอาบรรยากาศสวน ลัด เออเออ เอาอานิสงส์จากเสียงเพลงมาจากวัดพุ่นเด้องานวัดงานสงกรานต์ <laughs> เอาอานิสงส์ เอาอานิสงส์มาจากพุ่นก็พอ อ่าก็พอดีเราบ่หนวกหูคุยกันได้ อ้าวมาแล้วเครื่องดื่มเรา เอาได้เวลา ฟังเสียงคึกคัก เสียงคึกคักมาจากโน่น อ่าโอเค ช็อตเล็กๆ อืม